สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการจัดการข้อมูลใน Google Sheet แปลงข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถามใน Google Form นะคะ นี่คือหน้าต่างนะคะของ การตอบแบบสอบถามออนไลน์นะคะใน Google Form นะคะ ซึ่งผู้ตอบแบบสอบถามนะคะจะมีการกรอกข้อมูลหลังจากที่เราส่งลิงก์ไปให้กับผู้ตอบแบบสอบถามตอบเข้ามาแล้วนะคะ จะสังเกตจากช่อง Response นะคะ จากเมนู Response นะคะ จะมีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 22 คนนะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลนะคะ ซึ่ง เราสามารถดาวน์โหลดข้อมูลนะคะใน View Response เป็น Google Sheet นะคะ ขึ้นมา ในการนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่มสีเขียวนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วคลิก1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะปรากฏนะคะหน้า Google Sheet ที่อยู่ในรูปแบบของเอกสาร Microsoft Excel นะคะ ให้เราเห็น ข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะ ในการสร้างแบบสอบถามออนไลน์ของเรานะคะ ที่เราได้สร้างแบบสอบถามเอาไว้นะคะ ก็ เราก็จะเห็นข้อมูล ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็ยังเป็นข้อความอยู่นะคะ เราจะนำข้อมูลเหล่านี้มาแปลงค่าเป็นตัวเลขค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องดาวน์โหลดข้อมูลมาเก็บไว้ที่เครื่องก่อน โดยไปที่ ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะคะ เลือกเป็น Microsoft Excel ค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะคะ ก็ทำการเปิดนะคะ เอกสารที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วในมุมด้านล่างนะคะ แล้วคลิกเลือกคำว่า Open นะคะ เปิดเอกสาร ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ เมื่อเราเปิดเอกสารที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ เราก็ต้องทำการบันทึกข้อมูลนะคะ ที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเก็บไว้ในเครื่องนะคะ โดยไปที่เมนู ไฟล์นะคะ แล้วก็ทำการบันทึกแฟ้มเป็น แล้วเก็บข้อมูลนะคะ บันทึกข้อมูลลงไปนะคะ ก็อาจจะพิมพ์ข้อความนะคะ เป็น ข้อมูลนะคะ แบบสอบถามนะคะ นะคะ แล้วเราก็ทำการบันทึกข้อมูลลงไปนะคะ ก็จะเป็นการ ได้ข้อมูลนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ นำข้อมูลเหล่านี้มาทำอะไรนะคะ เราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้นะคะ มาแปลงค่าเป็นตัวเลขนะคะ เพื่อที่จะนำไปคำนวณค่าสถิตินะคะ ทางคณิตศาสตร์ได้ โดยอาจจะคำนวณใช้ต่อในโปรแกรม Excel หรือจะนำค่าสถิติค่าตัวเลขนะคะ ไปใช้ในโปรแกรม SPSS ต่อไปค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ซึ่งเวลาเราดาวน์โหลดเข้ามานะคะ ก็จะมี time stamp นะคะ time stamp ก็จะเป็นเรื่องของเวลานะคะ ของผู้ตอบแบบสอบถาม อันนี้ก็จะบอกช่วงเวลาให้ผู้ตอบแบบสอบถามว่ากรอกข้อมูลแบบสอบถามออนไลน์มาในช่วงเวลาใด แล้วก็จะมีการนำข้อมูลนะคะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศ อายุหลักสูตรตามแบบสอบถามที่เรา สร้างไว้นะคะ ทีนี้เราจะแปลงค่าตัวเลข เราก็ต้องรู้ว่าค่าตัวเลขนั้นนะคะ เป็นค่าของอะไรนะคะ เป็นค่าของอะไร เพศ มีเพศหญิงนะคะ มีค่าตัวเลขเป็นอะไร นะคะ เพศชายมีค่าตัวเลขเป็นอะไร ช่วงอายุค่าตัวเลขเป็นค่าตัวเลขอะไรนะคะ เราก็ รู้ได้อย่างไรนะคะ เราก็จะมีเอกสารไฟล์ต้นฉบับนะคะ ที่เราสร้าง เก็บไว้นะคะ เอกสารต้นฉบับใน Microsoft Word นะคะ ในที่นี้ขอลบข้อมูลในส่วนที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็คือ timestamp นะคะ ลบออกไปนะคะ ในเรื่องของสกอร์ที่เราไม่ใช้ เราก็จะนำมาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เรื่องของเพศ อายุ หลักสูตร ระดับชั้นปีนะคะ แล้วก็ข้อคำถามทั้งหมด 6 ข้อนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการสำเนานะคะ เอกสารก่อนนะคะ ทำการสำเนาเอกสารนะคะ นี่คือไฟล์ต้นฉบับนะคะ เราก็จะทำการสำเนาเอกสารนะคะ โดยการคลิกขวานะคะ แล้วเลือกคำว่าย้ายหรือคัดเลือก ทำไมเราต้องสำเนาเอกสาร เนื่องจากว่า เอกสารของเรานะคะ จะเป็นเอกสารที่ เป็นต้นฉบับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล เราสามารถที่จะย้อนกลับมาดูไฟล์ต้นฉบับได้ว่าข้อมูลไหนที่ขาดหายไปนะคะ เราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้นะคะ เราก็ไปที่ ตกลงนะคะ แล้วเราก็จะได้ไฟล์ต้นฉบับนะคะ มาในส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะย้ายข้อมูลนะคะ ชีตในแต่ละชีตให้เรียงลำดับตามความต้องการของเราได้นะคะ โดยการเรา drag เมาส์ที่ชีตนะคะ แล้วก็ย้ายนะคะ โดยการย้ายนี้ก็จะมีการแผ่นข้อมูลย้ายมาตาม แล้วก็วางในลำดับที่2ได้ อันนี้ก็คือเป็นการย้ายข้อมูลนะคะ อันนี้คือย้ายข้อมูล ไฟล์ ต้นฉบับนะคะ เราก็สามารถที่จะลบข้อมูลในส่วนที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่นในช่วงของเวลาหรือช่วงคะแนนนะคะ ซึ่งเราจะนำไปคำนวณอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็ทำการลบข้อมูลไป ก็จะมีในส่วนของ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลที่เหลือที่เราจะมานำมาคำนวณนะคะ ทีนี้นะคะเราจะทราบได้ยังไงว่าการแปลงค่าตัวเลขนะคะหญิงชายนะคะ มีค่าตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งเราก็จะต้องมีการกำหนดข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเพศหญิงเพศชายหมายถึงมีค่าเลขเท่าไหร่ เราก็จะทำซึ่งข้อมูลเหล่านี้ ก่อนที่เราจะนำมาวิเคราะห์เราก็จะต้องมี การกำหนดค่าต่างๆไว้นะคะ ซึ่ง เราก็ มีไฟล์ต้นฉบับไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะต้องทำการเลือกข้อมูลก่อนนะคะไปที่คอลัมน์ แถวแรกนะคะ เราก็ต้องกรองข้อมูลก่อนนะคะเพื่อทำการกรองข้อมูลนะคะเราก็ไปที่ตัวกรองนะคะ ซึ่งตัวกรองนี้จะเป็นตัวกรองนะคะในการดูว่าเพศหญิงเพศชาย ในคอลัมน์ในแต่ละคอลัมน์หรือในแต่ละคอลัมน์ของข้อมูลที่กรอกข้อมูลเข้ามานะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะง่ายต่อการแปลงค่าข้อมูลนะคะ เช่นคอลัมน์ A นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเพศหญิงและเพศชายในการเก็บข้อมูลซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่าตัวเลขที่เราจะได้มาเราก็จะต้องมีไฟล์ต้นฉบับนะคะ ขออนุญาต ย่อเอกสารลงมานะคะ เพื่อที่จะให้เรามองเห็นนะคะ เอกสารได้อย่างชัดเจนนะคะย่อเอกสารนะคะ เพื่อให้ได้มองเห็นภาพกันอย่างชัดเจนว่าเราจะแปลงข้อมูลตัวเลขออกมาได้อย่างไรนะคะ ก็เปิดเอกสารนี่คือไฟล์เอกสารต้นฉบับนะคะนี่คือไฟล์เอกสารต้นฉบับซึ่งจะเห็นได้ว่า อันนี้คือไฟล์ก่อนที่เราจะสร้างในแบบสอบถามออนไลน์นะคะคือไฟล์ต้นฉบับเราจะกำหนดเลยว่าตอนที่1นะคะ เพศเรากำหนดให้มีค่าเท่ากับ1คือชาย 2มีเพศ หญิงนะคะมีค่าเท่ากับ2นะคะเราก็จะรู้ค่าคะแนนตัวเลขตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะมาคลิกที่เลือกตัวกรองนะคะที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้วเรากำหนด เพศชายก่อนนะคะชายมีค่าเท่ากับ1นะคะเราก็คลิกหญิงออกเพื่อให้แสดงเฉพาะ ชายนะคะแล้วก็ทำการตกลงค่ะก็จะปรากฏชายขึ้นมาทั้งหมด เราก็เปลี่ยนค่าตัวเลขชายแถวแรกนะคะเป็น1นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ลากเอกสาร ที่เซลล์ลงมาโดยมีเครื่องหมายบวกลากสีดำลงมานะคะก็จะกลายเป็นหมายเลข1ทั้งหมดเลย1หมายถึงชายนะคะ ต่อมาเราก็เลือกนะคะใน ตัวกรองนะคะ ต่อไปเป็นเพศค่ะ เพศที่ 2 คือเพศหญิง เพศหญิงนะคะ เราทำการตกลง เพศหญิงของเราคือหมายเลขอะไรคะ หมายเลข 2 เราก็จะเปลี่ยนหญิงเป็น 2 ค่ะ แล้วก็ลากข้อมูลลงมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นการแปลงข้อมูลในเรื่องของเพศ ทีนี้เราจะแสดงทั้งเพศหญิงและเพศชายขึ้นมานะคะ เราก็คลิกนะคะ เลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเราคลิกเลือกตรงนี้นะคะ หญิงยังมีอยู่ แสดงว่าเราเลือกข้อมูลยังไม่ครบนะคะ เราก็อาจจะเลื่อนข้อมูลให้ครบนะคะ ก็เป็น 2 นะคะ เราก็จะมาดูก็จะเหลือแค่ 1 และ 2 นะคะ ก็คือ 1 หมายถึงชาย 2 หมายถึงหญิง เราก็แสดงข้อมูลเลือกข้อมูลทั้งหมดขึ้นมา แล้วทำการตกลงค่ะ อันนี้ข้อมูลทั้งเพศหญิงเพศชายก็จะแสดงทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของอายุนะคะ 18-19 ปีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของค่าตัวเลขมีค่าเท่ากับ 1 2 หมายถึงอายุ 20 ถึง 21 ปี หมายเลข 3 ค่า 3 หมายถึงอายุ 22 ถึง 23 ปี ค่าหมายเลข 4 หมายถึงมากกว่า 23 ปีนะคะ เมื่อเรารู้ค่าของตัวเลขแล้วเราก็ทำการเลือกแปลงข้อมูลได้เลยค่ะ เราก็มาที่ตัวกรองนะคะ เลือกอันดับแรกก็คือเอาข้อมูลที่ 1 ก่อนนะคะ ก็คือค่าตัวเลขหมายเลข 1 คือ 18 ถึง 19 ปีนะคะ หมายเลข 1 เราทำการตกลง ก็จะแสดงค่าอายุในช่วงระหว่าง 18 ถึง 19 ขึ้นมานะคะ เราก็จะทำการใส่หมายเลข 1 แล้วลากข้อมูลลงมานะคะ ลำดับที่ 2 คือ 20 ถึง 21 ปีนะคะ เราก็จะดูว่าอ๋อ เป็นช่วงอายุ 20 ถึง 21 ปี มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ เราก็ทำการตกลง แล้วก็ใส่ค่าตัวเลขเข้าไป มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ เมื่อเราใส่ค่าตัวเลขเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นค่าที่ 3 ค่ะ เราก็มาที่ตัวกรองเหมือนเดิมนะคะ ก็เลือกช่วงระหว่างอายุ 22 ถึง 23 ปีนะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับ 3 นะคะ มีค่าเท่ากับ 3 แล้วตัวต่อมาค่ะนะคะ ค่าที่มากกว่า 23 ปี อายุที่มากกว่า 23 ปี มีค่าเท่ากับ 4 นะคะ ตามช่วงค่าตัวเลขที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็คลิก 1 ครั้งนะคะ เราก็ใส่หมายเลข 4 นะคะ แล้วก็ลากข้อมูลลงมานะคะค่ะ หลังจากนั้นเราจะเลือกข้อมูลทั้งหมดให้โชว์นะคะ ของจำนวนสมาชิกที่ของผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ เราก็เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตกลงค่ะ นี่ก็คือจะเป็นการแสดงข้อมูลทั้งหมดของผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ ต่อไปเรื่องของหลักสูตรค่ะ หลักสูตรเราก็กำหนดไว้แล้วนะคะ หลักสูตรก็คือหลักสูตรที่ มีค่าเท่ากับ 1 ก็คืออนุปริญญานะคะ หลักสูตรที่ 2 คือหลักสูตรระดับปริญญาตรี 4 ปีก็คือมีค่าเท่ากับ 2 หลักสูตรที่ 3 นะคะ มีค่าระดับปริญญาตรี 2 ปีต่อเนื่องนะคะ มีค่าเท่ากับ 3 นะคะ อันนี้ขออนุญาตแก้ข้อมูลเพื่อให้ตรงกันนิดนึงนะคะ เราก็กำหนดค่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำหนดเลยค่ะ ก็มาที่ค่ามาที่ตัวกรองนะคะ แล้วเราก็เลือกอนุปริญญาก่อนนะคะ อนุปริญญาคือหมายเลข1นะคะ เราก็ใส่ค่าเท่ากับ1นะคะ แล้วก็ลากเอกสารลงมานะคะ ค่าที่2ค่ะ ระดับปริญญาตรี 4 ปีนะคะ ก็คือเลือกระดับปริญญาตรี 4 ปีนะคะ แล้วก็ทำการ เลือกหมายเลข2นะคะ ใส่ค่าหมายเลข2เข้าไปนะคะ ลำดับที่3คือระดับปริญญาตรี 2 ปีต่อเนื่องนะคะ มีค่าเท่ากับ3ค่ะ เราก็ใส่3ลงไปนะคะ คีย์ข้อมูลแล้วก็ลากเซลล์ลงมาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการเลือกข้อมูลช่วงทั้งหมดนะคะ ขึ้นมาโชว์นะคะ ก็ทำการตกลง นี่คือเป็นการแปลงค่าของหลักสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการแทนค่าตัวเลขให้ตรงกับข้อมูลที่เรากำหนดไว้นะคะ ต่อไประดับชั้นปีค่ะ ระดับชั้นปีก็คือ 1 มีค่าเท่ากับระดับปริญญาตรีชั้นปี ระดับชั้นปีที่1นะคะ2นะคะเป็นค่าของระดับชั้นปีที่2 3 มีค่า ระดับชั้นปีที่3 4มีค่าระดับชั้นปีที่4นะคะ เมื่อเรารู้ค่าข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการกรองข้อมูลนะคะ1นะคะ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกออกก่อนนะคะ เพื่อให้โชว์เฉพาะชั้นปีที่1 เพื่อที่จะกำหนดค่าให้ถูกต้องตามที่เรากำหนดนะคะ ก็ใส่หมายเลข1นะคะ ลากข้อมูลลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขชั้นปีที่2ค่ะ แล้วก็ใส่2นะคะ3ค่ะ ชั้นปีที่3นะคะ ชั้นปีที่4ค่ะ มีค่าเท่ากับ4นะคะ แล้วเราก็ทำการเลือกข้อมูลนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะแสดง อันนี้ก็เป็นการแปลงค่าตัวเลขนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูซึ่งข้อมูลนะคะ ตัวเลขที่เราทำการกรองข้อมูลนะคะ เป็นการเลือกข้อมูลสถานภาพทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามในข้อมูลพื้นฐานนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูในส่วนตอนที่2นะคะ ตอนที่2ก็เป็นในส่วนของระดับความพึงพอใจค่ะ ของผู้ตอบแบบสอบถามข้อที่1ถึงข้อที่6นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถนะคะ อันนี้คือข้อที่1นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นข้อที่1นะคะ เพื่อให้เราไม่สับสนนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้อที่2นะคะ เพื่อที่เราจะดูง่ายขึ้นนะคะ เปลี่ยนนะคะ อันนี้ข้อคำถามข้อที่3ค่ะ นะคะ อันนี้ข้อคำถามนะคะ ข้อที่3แล้วก็ข้อ ที่4ค่ะ ข้อคำถามข้อที่4นะคะ อันนี้ข้อคำถามข้อที่5ค่ะ ข้อคำถามข้อที่6เราก็อาจจะ ใส่ให้มันสื่อความหมายของข้อมูลเรานิดนึงนะคะ ข้อที่1อันนี้ก็คือเป็นช่วงของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะไม่ใช้นะคะตัว เราจะใช้ ตัวกรองข้อมูลเหมือนเดิม แต่จะเป็นการในระดับตอนที่2นะคะ จะเป็นระดับความพึงพอใจ ซึ่งมันมีข้อมูลจำนวนมากนะคะ ก็สลับกันไปนะคะ เราจะใช้ ลักษณะการแทนที่ค่าข้อมูลนะคะ ในช่วงระดับ ซึ่งการแทนที่ค่าข้อมูลของระดับความคิดเห็นมีทั้งหมด 5 ระดับ ซึ่งเรากำหนดไว้นะคะ เป็นการประเมินค่ามาตราประมาณค่าเป็น rating scale 5 ระดับ ก็คือความคิดเห็น 5 หมายถึงมากที่สุดนะคะ 4 หมายถึงมากนะคะ 3 หมายถึงปานกลาง 2 หมายถึงน้อยนะคะ 1 หมายถึงน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการ หาค่าข้อมูลในระดับความคิดเห็นนะคะ ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 เมื่อสักครู่ก็ได้แจ้งไปแล้วนะคะว่าเราได้บอกไปแล้วนะคะว่าระดับความคิดเห็นของเรามี 5 ระดับนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการแทนค่าข้อมูลนะคะ ส่วนที่เหลือในตอนที่2นะคะ โดยเราจะทำการแทนค่าข้อมูลลงไปนะคะ จะไม่ใช้เทคนิคแรกแล้วนะคะ เทคนิคแรกเป็นตัวกรองแล้วเลือกนะคะลำดับค่า แต่ในที่นี้นะคะ ในเอกสารเซลล์เนี่ย มีการในแต่ละข้อนะคะ มีการเลือกตอบแบบสอบถามนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งเราก็จะมาที่หน้าแรกวิธีการนะคะ เราก็ นะคะ หน้าแรกนะคะ เปิดเอกสารกว้างนิดนึงนะคะ ไปที่เมนูหน้าแรกนะคะ เราก็ให้ไป ค้นหาและเลือกนะคะ เราจะเลือกใช้ การค้นหาและเลือกข้อมูลแทนค่าตัวเลขในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 นะคะ ใช้คำว่าเลือกคำว่าแทนที่นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่า มากที่สุดนะคะระดับความคิดเห็นมากที่สุดมีค่าเท่ากับ5สิ่งที่เราจะค้นหาก็คือมากที่สุดนะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่ามากที่สุดลงไปนะคะ เราจะแทนค่าของมากที่สุดก็คือแทนค่าตัวเลขคือหมายเลข5นะคะ เราก็จะใช้คำว่าแทนที่ทั้งหมดหรือว่าเราจะใช้แทนที่ก็ได้แต่หากเราใช้คำว่าแทนที่จะเป็นการเลือกนะคะแบบนี้นะคะ เป็นการกระจายข้อมูลทีละข้อแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นการ ค้นหาข้อมูลนะคะที่เป็นคำว่า ข้อความมากที่สุดแต่ถ้าหากเราเลือกคำว่าแทนที่ทั้งหมดจะเป็นการค้นหาข้อมูล ที่เป็นข้อความมากที่สุดครั้งเดียวเลยนะคะเช่นนะคะคลิกแทนที่ทั้งหมดเห็นไหมคะจะวิ่งหาค้นข้อมูลคำว่ามากที่สุดแล้วแทนที่ค่าตัวเลขเข้าไปก็คือหมายเลข5นะคะอันนี้ก็คือทำการ แทนที่ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะทั้งหมด29ตำแหน่งแล้วก็ทำการตกลงไปนะคะต่อไปเราจะค้นหาค่าแทนที่ค่าที่2นะคะก็คือมากมากเราแทนค่าก็คือหมายถึง4นะคะเราก็จะทำการแทนที่ทั้งหมดเพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็จะเป็นการแทนที่คำว่ามากนะคะ ทั้งหมด43ตำแหน่งนะคะก็คือค่าหมายเลข4นะคะก็จะแปลงค่าเป็นหมายเลข4นะคะก็ตกลง ต่อไปนะคะก็คือ ค่าที่3ค่ะก็คือค่าความคิดเห็นในระดับปานกลางนะคะ เราก็จะใส่หมายเลข3ค่ะแทน ค้นหานะคะข้อความที่ ในชีตนะคะปานกลางนะคะแล้วก็แทนที่ค่าตัวเลขด้วยหมายเลข3นะคะเราก็จะทำการแทนที่นะคะก็จะเป็นการแทนที่ทั้งหมดนะคะ ในที่นี้นะคะก็เหมือนว่าจะเป็นการแทนที่ข้อมูลหมดแล้วนะคะแต่ จะขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะอย่างก็ ใช้ทั้งหมดเลยเช่นเมื่อกี้ปานกลางนะคะ แล้วก็น้อยนะคะน้อยคือแทนค่านะคะ หมายเลข2ค่ะมีความหมายหมายเลข2นะคะเราก็จะแทนที่ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าข้อมูลไม่มีนะคะในการค้นหานะคะก็จะฟ้องแบบนี้ แล้วก็น้อยที่สุดนะคะก็คือค่าข้อมูลที่ หมายเลข1นะคะมีความหมายเป็น มีค่าเท่ากับ1นะคะเราก็จะแทนที่ทั้งหมดเหมือนกันก็ไม่มีนะคะนี่แสดงว่าเราแทนค่าข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการ ปิดข้อมูลลงไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าเราแปลงค่าข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถแปลงค่าข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนข้อเสนอแนะนะคะในส่วนนี้เราก็จะนำไปวิเคราะห์ในเรื่องของการอธิบายข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะในเราจะไม่สามารถแปลงข้อมูลได้ซึ่งข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลในการอธิบายนะคะไม่สามารถนำแปลงข้อมูลได้นี่คือการแปลงข้อมูลจาก Microsoft Excel ใน Google Sheet ที่ดาวน์โหลดมาจาก Google Form นะคะเราสามารถยกตัวอย่างนะคะ สักหนึ่งตัวอย่างนะคะเวลาเราจะคำนวณหาค่าสถิตินะคะเรา ขออนุญาต เพิ่มชีตนะคะ คลิกขวานะคะแล้วก็แทรกนะคะซึ่งในที่นี้นะคะจะหาค่าข้อมูลนะคะที่เป็นค่าเฉลี่ยนะคะของข้อคำถามในแต่ละข้อของแต่ละคนนะคะข้อคำถามค่าเฉลี่ยรวมนะคะข้อคำถามนะคะ ข้อที่1ถึงข้อที่5นะคะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เราก็จะหาค่าเฉลี่ยรวมได้นะคะ เราสามารถที่จะยกเลิกตัวกรองได้เลยนะคะโดยการคลิกแถวแรกแล้วก็ไป หน้าแรกนะคะแล้วก็เลือก ไปที่เรียงลำดับและกรองแล้วก็นำค่าของตัวกรองออกนะคะก็จะเป็นการ คืนค่าปกติในโปรแกรม Microsoft Excel หรือในชีตของเรานะคะ เช่นเราจะเมื่อเราแปลงข้อมูลเสร็จแล้วเราก็จะนำมาคำนวณนะคะเราก็จะมานำคำนวณอย่างเช่นการหาค่าเฉลี่ยความพึงพอใจนะคะ ในข้อที่1ถึงข้อที่6นะคะเราก็จะใช้เครื่องหมาย เท่ากับนะคะ หรือเราจะใช้สูตรนะคะ เท่ากับนะคะ average นะคะก็คือการหาค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดนะคะเราจะหาค่าความพึงพอใจนะคะข้อที่1นะคะถึงข้อที่6ว่าเขามีความพึงพอใจในระดับไหนนะคะก็คือ E 2ถึง J 2นะคะก็คือเป็นการหาค่านะคะแล้วก็วงเล็บปิดก็ทำการเคาะ enter นะคะก็จะเป็นการหาค่าข้อมูลนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะลากข้อมูลลงมานะคะ ได้เลยนะคะเป็นการคัดลอกข้อมูลซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวเลขทศนิยมนะคะจะไม่เท่ากัน นะคะมีหลายตำแหน่งมากๆเลยนะคะเราสามารถที่จะกำหนดค่าทศนิยมนะคะให้กับชีตได้ซึ่งการกำหนดค่าทศนิยมส่วนมากแล้วเราจะใช้ที่2ตำแหน่งนะคะให้เราไปเมนูหน้าแรกนะคะแล้วก็เลือกการลดนะคะทศนิยมตำแหน่งทศนิยมถ้าเป็นหัวลูกศรแล้วก็จะมีการเพิ่มจุดทศนิยมเราจะลดจุดทศนิยมให้เหลือ2ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้ ข้อมูล จุดทศนิยม2ตำแหน่งนี่คือวิธีการหาค่าเฉลี่ยรวมในเรื่องของระดับความพึงพอใจเบื้องต้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้นำไปใช้ในการแปลงค่าข้อมูล เอกสาร Google Sheet จาก Google Form นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ